ครับ บริเวณด้านหลังวัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับผม อันนี้เป็นวันพระนะครับผม วันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2565 วันพระแรม 8 ค่ำ เดือน 4 อันนี้เป็นข้างหลังวัดนะครับ ยิ้ม หลายท่านนะครับที่ผ่านเข้ามา ดับเครื่องรถก่อนดีกว่า ครับ เห็นเขาว่า เจอผีดุวิ่งตามหลัง จะผีดุยังไง ผมเห็นอยู่ทุกวัน ผมเห็นยังไม่กลัวเลย พ่อแม่พี่ป้าน้าอาถ้าก็อยู่แถวๆ นี้ก็เยอะ วิ่งว่าเขาจะหลอก เขาจะหลอกได้ยังไง เขาไปบอกเลขตัวนั้นน่ะ คนไม่มีดวงเนาะ จะให้ว่ายังไง พอเลขออกมาถูกทะเบียนรถตัวเอง ร้องตายไปวายเลยทีนี้ จ้างเขาบ่เฮี้ยน บัดนี้ ครับ โอ้ คนเรา ตอนมีอยู่ก็นั่นแหละครับ ถ้าท่านเขามีที่ไปที่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ ใครล่ะครับ เขาจะไม่อยากไปใช่ไหมเอ่ย ท่านจะติดวิบากกรรมอยู่ ท่านก็เลยไปไม่ได้ จริงไหม ถ้าเขาไปได้ดีเนี่ย ใครจะมาอยู่ทำไม ไม่ต้องกลัวหรอกครับ กลัวไม่กลัวอยู่ที่เจตนา คนเราคิดเราอย่างนี้ เขาจะไปปรารถนาดี ก็ไปว่าเขาจะมาหลอกมาหลอน เนี่ยครับ นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งของผมนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ทำไมอาจารย์ดำเพื่อนเยอะ หมู่หลายหลาย แต่ส่วนหลายเป็นหยังคือบ่แม่นคน ก็ประมาณนี้แหละครับ